โอ้ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณมาก เอ่อ ขอบคุณที่ทุกคนอยู่ตรงนี้นะวิดีโอน่ารักมากเลยแบบ ขอบคุณโปรเจกต์น่ารักน่ารักแบบนี้ทำให้ผมรู้ว่า ทุกคนรักผมมากขนาดไหน แหมพาโนอึลไปทุกที่เลยนะโนอึล go everywhere <laughs> went everywhere <laughs> you guys all thank you so much for all the loves and I'm really appreciate it. Yeah. <laughs> 안 울 거야 오늘. เราจะร้องได้ยังไงเมื่อเราเป็นคนเท่ อย่าบิ้วอย่าบิ้วหยุด <laughs> ครับผมก็อย่างที่กล่าวขอบคุณไปเมื่อตะกี้เนาะ ก็ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย ผมรักทุกคนเหมือนกันนะครับ ถึงบางทีผมอาจจะทำตัวไม่น่ารักไปบ้าง หรือทำไม่ได้ถูกใจทุกคนซะทีเดียวแต่ว่า ผมรักแฟนๆของผมทุกคนมากๆเลย ขอบคุณโบโน่ขอบคุณมาเจนต้าเบฟทุกคน มากๆเลยนะครับ I love you guys so much. Thank you for Bono and Babes always support me and love me. I will do my best. ผมจะเติบโตไปเป็นโนอึลที่เก่งขึ้นทุกๆวันนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับแรง support ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผม ก็ อันนี้คือเต้นเหรอ ทำไมอ่ะ
Happy birthday to
ไม่อยู่เหรอทุกคน
you. เย้ สุดยอดเลยนะฮะ
ยอดมาก
ขอบคุณมากมาก
Happy Birthday นี่วันนี้มาเป็นเขียดผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
แอบผู้เกียรติ
สวัสดีครับวันนี้พบกับถูกแล้วนะ เอกเช็คไหวพริบนักดนตรีนะมาก็วันนี้ Happy Birthday
เฮ้ย
แต่วันนี้ไม่มีของขวัญนะ ยื่นแก้มมาสิ
อุ้ย บ้าน่ะ
ว่านะ
เดี๋ยวปิดตาให้
เดี๋ยวเขาจะสั่นทำไมพี่ S2 เขาไม่สั่นนะ อ๋อสั่นสู้เหรอเฮ้ย
ครับ ใช่ใช่
ผมนั่งดูอยู่ผมอยากเป็น butterfly ตัวนั้นบ้างจัง
อุ้ย
อ๋อ จำลองให้ดู
รออยู่ใช่ไหม ของขวัญวันเกิด
ไหนไหนไหน <laughs> โอ้ my god แม่ ไม่โอเค
ลูกเขามีพ่อมีแม่แต่เมื่อกี้ขอพ่อกับแม่แล้ว
แล้วพ่อแม่เขาอยู่ไหนนะตอนเนี้ย
ไหนพ่อแม่อยู่ไหน อนุญาตตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ ไม่ได้นะได้เหรอ
เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
หม่ามีครับ ถ้าจะหอมแก้มโนอึลอีกสักข้างนี่ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ เอาเลยเอาเลยโอเคเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหมเราก็ง่ายเกินไม่ได้
Happy Birthday นะครับเพื่อนนี่แล้ว Congratulation เนาะวันนี้เดบิวต์เป็น PS2 ด้วย
PS2 น่าจะอยู่หลังเวทีนะตอนนี้
อ๋อเหรอเมื่อกี้คุยอยู่
กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไม่กลับเมื่อกี้ทักทายกันอยู่ข้างหลังเวทีอ๋อ PS2 สุดยอดมากเลย
เหรอ
<laughs> โอเค
อ่ะ เรามาอวยพรวันเกิดกันดีกว่า
อ่ะใช่
นี่เราอ่านตามสคริปต์เลย
อ่านนะ
ยาก ก็อวยพรกันต่อหน้าอีกสักรอบดีกว่า
อีกสักรอบหนึ่ง
แบบสั้นๆแบบได้ใจความ เริ่มที่น้องเล็กแล้วกัน
ก็
ไม่ต้องแย่งกัน
แหม
น้องเล็ก
รู้ว่าใจตรงกัน
เราก็อยากน้องเล็กบ้าง
อ่ะได้อ่ะแบ่งให้
เอาอวยพรก่อนอวยพรก่อน
อ๋อโอเค เดี๋ยวน้องเล็กเริ่มก่อนละกัน ก็วันนี้ถึงจะมาช้าแต่ตอนขับรถมาเนี่ยแอบดูแท็กตลอด พี่ของผมเก่งขึ้นมาก เวทีนี้คือเวทีของพี่อื่นและพี่อื่นก็ทำได้ดีมากๆนะเก่งขึ้นมากๆขอให้ทุกอย่างที่ทำมันเป็นไปอย่างที่หวัง อยู่ข้างๆเสมอ
ขอบคุณมากน้องฟอร์ด จริงๆน้องฟอร์ดคือต้องบอกว่าน้องฟอร์ดน่ารักกับผมมาตั้งแต่ที่เรารู้จักกันเลยเนาะจนถึงตอนนี้ฟอร์ดไม่เคยเปลี่ยนไปเลยขอบคุณฟอร์ดมากๆที่ยังเป็นฟอร์ดที่น่ารักอย่างนี้มาโดยตลอดนะ วันเกิดฟอร์ดปีนี้พี่ก็รอไปอยู่นะ
นี่สิ้นปีเลยนะพูดเร็วเชียว <laughs> ขอบคุณครับพี่พีทครับพี่พีท
โอเค วันนี้ขอไม่ปิดตรงสุดท้ายแล้วกัน ก็ Happy Birthday น้องเอิญ คือเห็นเมื่อกี้แอบดูคลิปอยู่ข้างหลังรู้สึกว่า เอิญเก่งขึ้นมาก จำได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เราขึ้นเวทีด้วยกันไอเด็กคนนั้นอะ ยังมือสั่นกับไมค์อยู่เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรแต่แบบพอมาเห็นวันเนี้ยเอิญสามารถ อยู่บนเวทีคนเดียวด้วยแบบมันดีมากเอิญสามารถเอาเวทีได้อยู่แล้วก็ entertain กับพี่ๆแฟนคลับได้ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้กับเอิญก็ขอให้เอิญยังเป็นน้องที่น่ารักของทุกๆคนขอให้เอิญยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็มีความสุขกับมันต่อไป Happy Birthday
ขอบคุณครับพี่พีท <laughs> ขอบคุณมาก
พูดอะไรก่อนไหม พูดอะไรก่อนไหม
จริงๆอยากมาบอกว่า พี่พีทเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดีใช้คำว่าแสนดีมากๆคือผมอะ เวลามีอะไรผมจะชอบปรึกษาพี่พีทนะเพราะว่าพี่พีทจะแบบว่าจะให้คำปรึกษาที่แบบว่าดีมากๆมาโดยตลอดยังไงก็ ขอบคุณพี่พีทที่คอยให้คำปรึกษาน้องคนนี้ขอบคุณที่แบบชี้แนะอะไรที่แบบดีไม่ดีขอบคุณพี่พีทที่คอยแบบตักเตือนน้องคนนี้นะก็ ซีรีส์ของพี่พีทใกล้เต็มที่แล้วทั้งฟอร์ดพีทเลยก็ ขอให้ดังๆปังๆไปเลย
อ๋อ
นะครับผม เดี๋ยวรู้สึกแปลกๆ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถือให้ดีกว่า
อ่า
คนนี้เผื่อแบบมันต้องมี
คนเนี้ย
การขยับร่างกายที่มากขึ้นใช่
อ่านนิดนึง
อ๋อชวนเต้นแอโรบิก
มาก่อนหน่อยมา
โอ้ย เหงาหรือเปล่ากอดกันสองคนน่ะ เงียบเลยอ่ะดูเป็นน้อย เราคือเสียงน้อย
ก็ วันนี้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะจริงวันนี้ผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เขาด้วยแหละ
เฮ้ย
เสียงเงียบด้วยนะก็ อยากจะบอกว่า Happy Birthday ดีใจมากๆที่ได้เป็น partner แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกับ ผมพูดเลยนะ กับมึงนะ เออจริงๆว่าอยู่กับมันมา2 จะ 3 ปีอะ เรารู้สึกว่าเราเหมือนแบบผูกพันกันไปแล้วอะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะทุกข์จะสุขอะไรอะก็อยู่ข้างกันมาตลอดอะไรเงี้ยก็ Happy birthday Happy birthday มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
Happy birthday
นะ แล้วก็ จริงๆก็ กิน clean ได้แต่ก็สักเบสสักหน่อยไหม ไม่รู้ว่ากิน clean แต่เบสสักหน่อยนึงไม่งั้นตัวมันจะเล็กไปนะ
โอ้ย จริงๆอ่ะฟอร์ดจำช่วงแรกที่พี่ เรารู้จักกันได้ไหมเราสี่คนรู้จักกัน
อืม
ช่วงนั้นอ่ะพี่ยังมีทรงอยู่นะ
ถูก
ฟอร์ดบอกว่าถอดเสื้อมาอย่างกับนักฟุตบอล
ถูกแต่ตอนนี้ล่ะ
เหลวเป็นน้ำเลย
โอ้ย จะพูดตรงๆไหมไม่เชื่อ
อยากดูเหรอ
ไม่เชื่อหรอกครับ
เดี๋ยวไปให้ดูหลังเวที
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็อย่างเงี้ยชอบให้แกล้งนะฮะก็ Happy Birthday อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้
โอ้ย
แล้ว
อุ้ย เนี่ย
จะใดก็มีละ
เห็นปะเห็นปะทำไมแบบผมจะชอบแบบว่าอะไรเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวอุ๊ยขอโทษ
อุ้ย
ขอโทษขอโทษเมื่อกี้มือไปโดนนะฮะก็ Happy Birthday อีกรอบหนึ่งมีความสุขมากแล้วก็ ครับผมอย่างที่บอกกันนะฮะก็วันนี้โนอึลเขาเก่งมากเก่งขึ้นในทุกๆปีเก่งขึ้นในทุกเวทีดีกว่าวันนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งที่โนอึลเอาอยู่นะผมนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็ภูมิใจกับตัวโนอึลมากวันนี้แบบ
ใช่ เก่งมาก
สนุกไปกับโนอึลมากๆแล้วก็แต่ละโชว์เนี่ยก็แบบมีเรื่องราวที่แบบเล่ามาต่อมาต่อเนื่องเลยอะไรเงี้ยก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยังไงก็ฝาก โนอึลด้วยนะครั
ครับผม ฝากด้วยคร
บ ใชั
บ
่
อ่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
ถึงเวลาเรามาเก็บรูปภาพกันสักนิด
โอเค
ลิ้นพันสักเล็กน้อย
สักเล็กน้อย
เลยเหรอ อ่ะคุณอาจจะต้องมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหลังเค้กหลังเค้ก
หลังเค้กไหมข้างหลังเค้ก